สวัสดีครับท่านผู้ชม เหรียญสี่เหลี่ยมที่ท่านเห็นอยู่เบื้องหน้านี้ เป็นเหรียญ หลวงปู่คำนะครับ เหรียญหลวงปู่คำ หลัง ด้านหลังจะมียันนะครับ เป็นยัน ค่ายกลนะครับ ยันค่ายกล ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ ด้านหน้าจะต่อโค้ดนะครับ ต่อ จะด้านหน้าจะต่อโค้ดนะครับ มีขนาด ความสูงประมาณ สองจุดห้า เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ขนาดความกว้างนะครับ จากด้านซ้ายไปขวานะครับ กว้างประมาณ หนึ่งจุดเก้า เซนติเมตรนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆนะครับ ด้านหน้าจะมีคำว่าหลวงปู่คำนะครับ หลวงปู่คำเป็นพระที่ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ เป็นที่เลื่อมใสของอุบาสกอุบาสิกาและพุทธศาสนิกชนนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะเป็นยันค่ายกลนะครับ แล้วก็มีปีที่ จัดสร้างและปลุกเสกนะครับ คือปีพศ สองพันห้าร้อย สามสิบเจ็ด นะครับ เป็นเหรียญดีทางด้าน คุ้มภัยนะครับ คุ้มกันภัยนะครับ แล้วก็ มีเมตตา มหานิยมนะครับ คุ้มกันภัยเมตตามหานิยมนะครับ แล้วก็ มีมีโชคลาภนะครับ จะดู ทีนะครับด้านหน้าอีกทีนะครับ วันนี้ผมขอจบการบรรยาย เรื่อง หลวงปู่คำ นะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ท่านผู้ชม เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ในการประกอบสัมมาอาชีวะชอบนะครับ สวัสดีครับ